ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามีบทสวดมนต์ดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ชื่อพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะคะ เป็นพระคาถาสูงสุดเลยนะคะ พุทธคุณครอบจักรวาลเลยนะคะ ก่อนที่จะสวดมนต์ทุกครั้งนะคะ ขอให้ทุกคนอัญเชิญบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ประทับเหนือเศียรเกล้า เพื่อปกปักรักษาคุ้มครองเรานะคะ เราแนะนำให้สวดบทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าเนี้ยทุกวันวันละ 9 รอบนะคะ พุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะคะ บทพระคาถาเนี้ยจะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ในพระราชสำนัก อย่างเช่น เสด็จพ่อ ร.5 ท่านจะใช้เป็นประจำก่อนที่จะออกไปเจรจากับชาวต่างชาติอะไรเงี้ย แล้วจะสำเร็จทุกครั้งนะคะ กิจการการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรือง ช่วยเรื่องเจ้ากรรมนายเวรด้วย